ดีที่นำมาอวดในวันนี้ครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของน้องแอนและก็ทีมงาน ยู ทู ที ที ยู นะครับตรงนี้จากพื้นที่นิคมพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับคือเขาลงไปคลุกคลีกับชุมชนช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมานะครับอย่างเรื่องของการออกแบบตราสินค้าและเพิ่มศักยภาพในชุมชนนะครับจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ชื่อว่า พริกลาบรสเด็ดคุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์นี้เขาบอกว่ามีมะแขว่นแล้วก็มี ควันพริกภาษาอีสานนี้จะใช้คำว่า คั่วพริกนะครับตรงนี้นะครับเขาเชื่อว่าจะช่วยป้องกันแล้วก็ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวครับ
มามาปีลาบแล้วละเด้อ
สวัสดีเจ้าป้ากันเห็มแล้วเจ้า วันนี้เราอยู่กันตีนิคมพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเจ้า วันนี้เราจะปาไปจิ้มลาบเจ้า ไปชมน้ำพริกลาบของดีของเด็ดตำบลนิคมพัฒนาเจ้า จะดีจะเด็ดจะได้เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะเจ้า เจ้า วันนี้เขาจะมาถามแม่เนาะแม่ว่าน้ำพริกนิคมพัฒนาเนี่ยเปิ้นว่ามันเด็ดมันลำมันลำจะได้แม่บอกได้ก็ครับ
นี่น้ำพริกลาบนี่ ที่มันล้ำมันเด็ดกับมันอยู่ตีว่า เครื่องมันต้องครบครบเครื่องบะแลบบะแคนบะว่าคาจักไคร้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คือ เป็นของที่ว่าคือมันล้ำหอมควันพริกเนี่ย ห้ามเอาออกเด็ดขาดความเผ็ดความหอมมันจะอยู่ควันพริก คนเฒ่าคนแก่เปิ่นบอกว่าไอ้ตัวเนี่ยมันคามคุ้นใสได้ตัวห้ามเด็ดเด็ดขาดเลย เนี่ยมันจะหอมมันจะเผ็ดมันอยู่ตรงนี้ เครื่องเทศทุกอย่างต้องเอาไปคั่วมันจะมีกลิ่นหอม มันถึงจะเป็นน้ำพริกลาบที่ล้ำหอม
ไอ้ส่วนประกอบของน้ำพริกลาบเนี่ยมันทำมาจากสมุนไพรเนาะเจ้าซึ่งสมุนไพรไอ้หลายๆชนิดที่อยู่ในน้ำพริกลาบเนี่ยก็หาได้ง่ายจากตามตามบ้านเฮาเจ้าแล้วก็เห็นอย่างหนึ่งลาบมันเป็นคล้ายๆว่ามันเป็นจื่อมงคลเนาะเจ้าเวลาสมมติจะมีงานขึ้นบ้านใหม่กาอย่างเงี้ยเจ้าเป็นว่าลาบก็คือมีโชคมีลาภเจ้าก็เลยคนตั้งเหนือก็เลยจะมักลาบเจ้า
สุดท้ายแล้วลาบนะเจ้าก็อยู่ในวิถีชีวิต เพราะว่าลาบนะเจ้ามันบ่เจเป็นแค่ วัตถุดิบหรือว่าเป็นแค่สินค้าตีอยู่ในแค่ตีบ้าน มันคือความอุ่นใจทุกครั้งตีได้กินลาบตีเนี่ยจากคนในชุมชนหรือเนี่ยจากคนในท้องถิ่นหมายถึงความอุ่นใจ ความเชื่อ ความศรัทธาและก่ออะหยังบางอย่างตีทำให้อาหารตีจื่อวันลาบเนี่ยเจ้ามันมีความหมายกับคนตีนี่เจ้า
เหมาะขนาดอร่อยล้นจอมาเลยนะครับพี่แฟงเดี๋ยวจบรายการชวนพี่แฟงไปหาลาบเหนือกินด้วยกันนะครับ
ค่ะอย่าว่าไปคุณผู้ชมเห็นแบบเมื่อสักครู่นะคะ สั่งได้นะคะ เพราะว่าน้องๆคนรุ่นใหม่ที่ลำปางเนี่ยค่ะเขาพยายามที่จะเข้าไปเรียนรู้กับชุมชน คุณพ่อคุณแม่ในชุมชนนะคะ แล้วก็ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับ
ออกแบบรูปแบบผลิตภัณฑ์ แล้วก็ช่องทางการขายใหม่ๆผ่านทางระบบออนไลน์ด้วยนะคะ